รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตวันนี้เราจะมาสนทนากับคุณสุรพงษ์ เลาหะอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน BTS กับการขับเคลื่อนรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนเพื่อคนกรุงเทพ พบกันช่วงหน้าครับ
รีบไปไหนอะพี่
ไปกนอ
คืออะไรอ่ะ
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ดียังไง
เขามี one stop service แค่คิดทำธุรกิจเดินไปสกิจกนอเขาจัดให้
ยังไงอ่ะ
ก็เบ็ดเสร็จครบวงจรในที่เดียว
บ้าสุดยอด
กนอ นำนิคมอุตสาหกรรมสู่มาตรฐานสากลด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืน
วันที่คุณออกไปเล่นเราจะไปพร้อมคุณ วันที่คุณออกไปทำงานแต่คุณต้องเจอกับอุปสรรคเราจะดูแลคุณ หรือวันที่คุณออกเดินทางไปกับคนที่คุณรักให้เราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ให้ทุกการเดินทางคือความสุข การทางพิเศษแห่งประเทศไทยคู่ใจผู้ใช้ทาง
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีก 89 มาถึงก่อนยังไงดอม เหยียบเข้า M4 ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน M4 ผ่านไลน์
ลงทะเบียน M-Flow แค่ add ไลน์ @M-Flow ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน 7 วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ ทางช่อง 9 MCOT HD ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม Live Up Your Life ความสุขยกระดับของชีวิตวันนี้ กนอ.นำนิคมอุตสาหกรรมสู่มาตรฐานสากลด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืน บริษัท Energy Complex จำกัด ENCO ก้าวสู่ปีที่ 20 อย่างยั่งยืน A-Base Estate บ้านที่ใช่สำหรับคุณ ณรีวา เจริญนคร คอนโดใหม่วิวแม่น้ำเจ้าพระยา เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย M-Flow ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้เราจะมาสนทนากับคุณสุรพงษ์เหล่าอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน BTS กับการขับเคลื่อนรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน เพื่อคนกรุงเทพ วันนี้คุณสุรพงษ์อยู่กับผมแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ Thailand Today
ครับครับยินดีครับ
ถือว่าน้อยครั้งนะครับที่ท่านจะเปิดใจกับสื่อมวลชน วันนี้เราก็ต้องพูดกันในส่วนของภาพใหญ่แล้วก็เชิงลึกด้วยนะครับ
ได้ครับ
BTS มีการถือว่าเป็น รถไฟฟ้าเอกชนรายแรกนะครับของประเทศ
สายแรกเป็นรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศไทยเลยฮะ
ครับ
ครับ
ย้อนไปเมื่อปี 42 เลยครับ 2542
เราเซ็นสัญญาปี 35 นะครับ
ครับท่านครับ
แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างจริงๆก่อสร้างจริงประมาณ3ปีแต่กว่าจะได้ก่อสร้างมีถ้าจำได้ตอนนั้นมีคนต่อต้านอยากจะให้ลงใต้ดินบ้าง
ครับ
เรื่องอู่จอดอะไรต่ออะไรมันก็ท้ายสุดโครงการมันก็ดีเลย์
ครับ ครับ
แต่ท้ายสุดมันก็เสร็จในปีธันวา 42 เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 5 ธันวา 42 ตอนนั้นก็เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่ร9ครับท่านครบ6รอบครับ
ครับ ครับเปิดสองสายก็คือสายสุขุมวิทกับสีลมนะครับ
สีลมครับ
ครับ ธันวาคม 67 นี้ก็จะครบรอบ 25 ปี
25 ปีครับ
ณ วันนั้นเมื่อปี 42 นี่มัน เราเปิดดำเนินการ แรกๆเนี่ยมันมี ความยากลำบากไหมครับท่านครับ
อ๋อยากอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นให้ฟังว่าแรกๆคนไม่เข้าใจ
ครับ
คิดว่ารถไฟฟ้าคงไปเอาภาพของชิคาโกอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
หรือเหมือนอย่างหัวลำโพงมาว่าจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย เสียงต่อต้านมันลดลงทันทีวันที่เราเอารถเข้ามาทดลองวิ่ง
ครับ
คนได้เห็นว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจริงๆมันไม่ได้เสียงดังไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะครับแล้วท้ายสุดพอเรา เสร็จเปิดให้บริการเนี่ยผมก็เชื่อวันนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ
ครับ ความตั้งใจแรกๆถามได้ใช่ไหมครับว่า ทำไมเราถึงมาทำรถไฟฟ้า BTS ครับท่านครับ
จริงๆมันต้องเริ่มมาจากคุณคีรีกาญจนพาสนะครับท่านประธานนะครับ
ครับ
ก็ท่านอาจจะอยู่ต่างประเทศมาเยอะนะครับท่านก็มีวิสัยทัศน์ ว่าในเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพเนี่ยนะครับ มันควรจะต้องมีระบบขนส่งมวลชนหลักอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนี่ย ที่ให้บริการเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของประสิทธิภาพความตรงต่อเวลาแล้วก็ความ
ครับ
ที่จะสามารถเคลื่อนคนในจำนวนมากๆได้อย่างรถไฟฟ้า BTS เนี่ย ความสามารถสูงสุดนะฮะก็เคลื่อนคนได้ไป
ครับ
50,000 คนต่อชั่วโมงต่อทิศทางก็เทียบถนนนี่เป็น10 เลนนะฮะ
ครับ
ทีนี้พอรัฐบาล ตอนนั้นเป็นท่านพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับท่านผู้ว่าราชการ
อ๋อสมัยนั้นนะครับ
กทมสมัยนั้นท่านก็มีดำริอยากจะมีพวกเนี้ยนะครับแต่ตอนนั้นเขาเปิดกว้างนะฮะ
ครับ
คือคุณเอาอะไรมาก็ได้นะฮะมาเป็นขนส่งมวลชนก็แล้วกันที่จะให้บริการประชาชน
ครับ
คุณคีรีมีโอกาสปุ๊บท่านก็เสนอตัวนะครับท่านก็เสนอรถไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่เราเห็นวันนี้นะครับ
ครับ
แต่ขณะที่อีก2เจ้าที่มายื่นประมูลด้วยเสนอเป็นระบบอย่างอื่นไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันก็ชัดเจนนะฮะว่าตอนประมูลกรรมการคัดเลือกเขาก็เห็นว่าสิ่งที่เราเสนอเนี่ย น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับก็เลือกเรานะครับ
ครับพอ BTS เราได้สัมปทานจาก ขึ้นต่อหน่วยงานคือกรุงเทพมหานคร
กทมครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจแล้วก็เป็นวิสัยทัศน์ที่คุณคีรีกาญจนพาสที่ท่านเติบโตในต่างประเทศเพราะในประเทศที่พัฒนาแล้ว
ท่านตั้งใจครับครับ มันต้องมี
เราใช้ระบบรางขนส่งมวลชนทั้งนั้น
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นหลักเลยมันสะดวกรวดเร็วปลอดภัยด้วย
ครับครับ
แล้วก็ประหยัดทั้งพลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย
ครับครับครับผม
นะครับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วย
ครับผม
กว่า 25 ปี BTS ก็เติบโตมาโดยตลอด จากจุดเริ่มต้นที่แค่2สายตอนนี้ก็ขยายเครือข่ายไปเยอะต่อขยายใช่ไหมท่านครับ
ตอนเริ่มเรา23กิโลอย่างที่เรียนนะฮะวันนี้มันรวมแต่ว่าส่วนต่อนี่ต้องเรียนอย่างนี้ส่วนต่อเป็นกทมเขาเป็นคนลงทุน
ครับ ครับ
คือผมต้องเล่านิดหนึ่งนะครับ
ครับ
BTS เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้น่าจะเป็นโครงการเดียวในโลกนะฮะที่เอกชนลงทุน 100% นะครับ23 กิโลแรกเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ตอนนั้นก็เดือดร้อนนะฮะตอนเปิดใหม่ๆผู้โดยสารเราเคยคิดว่าจะมีสัก วันหนึ่ง 4-5 แสนคนนะครับพอเปิดมามันก็ปีแรกเนี่ยแค่แสนกว่าคน
ครับ
พอดีจังหวะเราไม่ดีด้วย ตอนที่เราเปิดเป็นช่วง ภาวะไอ้ต้มยำกุ้งนะครับท้ายสุดต้องนำบริษัทเข้าฟื้นฟูกิจการนะครับ
ครับ
ก็ยื่นฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นความสำเร็จนะครับของคุณคีรีนะครับที่ท่านสู้จนท้ายสุดบริษัทก็สามารถฟื้นฟูกิจการได้
ครับ
ก็ออกจากแผนตอนนี้ก็เป็นหลังจากนั้นก็เดินธุรกิจเป็นปกตินะครับ
ครับ จนมาสู่ความเติบโตในวันนี้นะครับ
ครับผม
จากสองสายสีลมกับสุขุมวิทตอนนี้ก็ที่ท่านบอกว่ามีการต่อขยายไป
เป็นจาก23วันนี้ก็กทมเพิ่มมานะฮะผมเมื่อกี้เล่าคือเราลงทุน
ครับ
100% เนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่เอกชนจะลงทุน 100% นะครับ
ครับ
ตอนนั้นกทมเขาก็เลยมีแนวคิดว่าเขาก็อยากจะรีบทำนะครับ
ครับ
เขาก็ต่อขยายออกไปจนเป็นวันนี้รวมแล้วก็ประมาณ60กิโลนะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนต่อขยายนะเขาก็ใช้วิธีจ้างเรานะครับ
อืมจ้างเราในส่วนไหนบ้างท่านครับ
ก็ส่วนต่อก็จะมีประกอบด้วยนะครับอันแรกก็คือจาก ตากสินไปบางหว่าที่ข้ามไปฝั่งธนนะครับ
ครับ
แล้วก็จากอ่อนนุชไปจนถึงวันนี้ก็ไปถึงสมุทรปราการนะครับ
ครับ
ส่วนเหนือก็คือจากหมอชิดไปจนถึงคูคตนะครับ
ครับ
เท่ากับว่าเราเชื่อม3จังหวัดนะครับก็มีปทุมธานีกรุงเทพสมุทรปราการ
อืม ครับก็ครอบคลุมไป3จังหวัดกรุงเทพมหานครสมุทรปราการแล้วก็
ครับผม ปทุมธานี
ปทุมธานีนะครับครับแล้วนอกจากของสายสีเขียวที่
ครับผม
BTS แล้วทราบว่ายังต้องมีบริหารร่วมทุนอีก2-3สาย
ครับครับครับคือหลังจากเราเปิดให้บริการสีเขียวนะครับ
ครับ
ผมว่ารัฐบาลตอนนั้นก็เห็นความสำคัญของรถไฟฟ้านะครับ
ครับ
ก็มีการทำแผนแม่บทเพิ่มมาอีกหลายสายนะครับ
ครับ
เราก็ไปร่วมประมูลแล้วเราก็ได้รับความสำเร็จหมายถึงชนะประมูลมาอีก2สาย
ครับ
นะครับก็คือสายสีชมพูและสายสีเหลืองนะครับ
อืม
แต่ว่าอีก2สายจะเป็นโมโนเรลนะครับ
ครับ
เป็นของรฟม.สีเขียว
เอาเป็นโมโนเรลนะครับ
สีเขียวเมื่อกี้เราเป็นของกทม.นะฮะแต่ว่าชมพูเหลืองนี่เป็นของรฟม.รฟม.ก็คือกระทรวงคมนาคมนะครับ
ครับ ครับ
ชมพูเหลืองก็เปิดให้บริการสีชมพูเปิดบริการมาเกือบปีแล้วนะครับ ก็คือ
เดินทางจากไหนไปไหนครับท่านครับ
ชมพูเริ่มต้นจาก แครายนะครับ
อืม
ตรงศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ
ครับ
แล้วก็วิ่งไปตามถนนติวานนท์นะครับ
ครับ
แล้วก็ไปเลี้ยวที่แจ้งวัฒนะนะครับเข้าแจ้งวัฒนะไป
อืม
หลักสี่ไปรามอินทรา ไปจบที่มีนบุรีก็ประมาณ
ครับ ครับ
34 กิโลนะครับ
ครับ
ส่วนที่เหลืองก็เริ่มจาก ตรง รัชดาลาดพร้าวนะครับเชื่อมกับสายสีน้ำเงินนะครับ
ครับ
แล้วก็วิ่งเข้าถนนลาดพร้าวไปจนถึงบางกะปิ แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์นะครับ
ครับ
ก็วิ่งไปจนไปเขาเรียกอะไรเทพารักษ์นะครับแล้วก็ไปเข้า
อืม
สำโรงนะครับไปเชื่อมกับสายสีเขียวที่สำโรงครับอันนี้ก็ระยะทางประมาณ30กิโลครับ
ครับ ครับเอาในเรื่องสายสีเขียวเนี่ยเราพาผู้โดยสารได้ต่อวันเท่าไหร่ยังไงครับท่านครับ
เอาที่เราให้บริการวันนี้นะครับก็วันหนึ่งก็ประมาณ
ครับครับ
8-9 แสนคนในวัน weekday นะครับ
อ๋อ
คือรถไฟฟ้าในวัน จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะคนเยอะหน่อยเสาร์อาทิตย์ก็คนน้อยลงไปนิดหนึ่ง
ครับ
จริงๆตอนก่อนโควิดเนี่ยมันก็ 9 แสนกว่านะครับ
อืม
พอมีโควิดปุ๊บมันก็ตกลงไปวันนี้กลับเข้ามาใกล้เคียงกับตอนก่อนโควิดแล้วครับ
ครับ ครับ เริ่มเกือบปกติแล้วใช่ไหมท่านครับ
ปกติแล้วแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนบ้างนะครับเพราะว่าหลังจากโควิดเนี่ยพฤติกรรมคนเปลี่ยน
ครับ ครับ
1คน work from home เยอะขึ้น
โอ้ใช่ครับ
นะครับ 2นักท่องเที่ยวต้องเรียนว่าวันนี้นักท่องเที่ยวก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ย
ครับ
วันนี้ยังไม่ได้กลับมาเยอะอย่างเมื่อก่อนนะครับแต่โดยภาพรวมแล้ววันนี้ใกล้เคียงกันครับ
อืม ครับ ผู้โดยสารที่เขาใช้ รถ BTS ประจำอยู่เนี่ยเขามีอะไรที่ อยากให้เราเพิ่มเติมอีกไหมครับท่านครับ ในการบริการก็ดีหรือว่า
ผมว่ามันก็ เรื่องการบริการผมต้องเรียนว่าเราก็พยายามทำทุกอย่างนะครับสิ่งที่เราทำมาตลอด
ครับ
25 ปีเนี่ย
อืม
ก็คือเรื่องของ คุณภาพกับความปลอดภัยนะครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่ารถไฟฟ้าเราเนี่ย เราไม่อายต่างชาตินะครับ
ครับ
หนึ่งเรื่องความสะอาดเรื่องความตรงต่อเวลาเรื่องคุณภาพการให้บริการเนี่ยเราไม่แพ้ที่ไหนในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาตลอดแต่แน่นอนครับมันก็ไม่สามารถที่จะ
ครับ
ตอบสนอง
ครับ
ผู้โดยสารได้ทั้ง 100% บางทีก็จะมีเรื่องหลักอันนี้เราพูดกันตรงๆนะฮะ ก็มีการ บอกว่าอยากจะให้ค่าโดยสารถูกกว่านี้อะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ
อ๋อครับ ครับ
เราก็พยายามทำโปรโมชั่นต่างๆนะครับเพื่อให้ ค่าโดยสารโดยเฉลี่ยถูกลงนะครับ
ครับทีนี้ค่าโดยสารมันก็ต้องสมเหตุสมผลถูกไหมท่าน
พอดีเราเป็นเอกชนมันมีเงินที่ต้องลงทุนนะฮะ
ครับตรงนี้ ครับ ครับ
มันก็ค่าโดยสารมันก็ต้องให้สอดคล้องกับเงินลงทุนนะครับ
ครับ ครับ แล้วปี68ปีหน้าเนี่ยเราก็จะพัฒนามุ่งมั่นต่อไปไงท่านครับ
จริงๆในกลุ่ม BTS Group เนี่ยครับเราไม่ได้ทำรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ปี 68 นั้นน่าจะเป็นปีที่มีความท้าทายหลายอย่างนะครับ
อืม
คือหนึ่งรถไฟฟ้าที่เมื่อกี้ผมเรียนสีเขียวก็คงดำเนินต่อไปนะครับ
ครับ
สีเหลืองก็สร้างเสร็จหมดแล้วนะครับก็ให้บริการอยู่สีชมพู ก็มีส่วนสำคัญคือส่วนที่จะเข้าเมืองทองธานี
ครับ
ศูนย์ประชุม Impact ก็น่าจะเสร็จประมาณกลางปี 68 นะครับ
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2คือ BTS Group เราทำ ไม่ใช่รถไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ ในอินฟราเนี่ยเราทำอีกหลายอย่างเช่นมอเตอร์เวย์นะครับ
ครับ
เราได้รับสัมปทานมอเตอร์เวย์สาย กรุงเทพโคราชกับกรุงเทพกาญจนบุรีนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่ง กรุงเทพกาญจนบุรีเนี่ยประมาณต้นปีนี้นะครับต้นปี 68เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเปิดให้บริการแล้วนะครับก็เป็นอันหนึ่งที่เรา จะต้องให้บริการ
อันนี้เราได้สัมปทานมาทั้งสองสายถูกไหมท่านครับ
ครับผม
ครับ
ส่วนเส้นโคราชก็อาจจะไปถัดไปประมาณต้นปี 69 นะครับ
ครับ
ครับแต่มีโครงการอีกโครงการที่สำคัญคือโครงการอู่ตะเภานะครับ
อืม
เราก็ไปร่วมกับทางบางกอกแอร์เวย์แล้วก็ทางซีโนไทยนะครับ
ครับ
ก็ประมูลได้สัมปทาน
ครับ
สนามบินนานาชาติอู่ตะเภามาเขาเรียกเป็นสนามบินแห่งที่3นะครับ
ใช่ครับ
ก็แต่เราก็จะมีรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับที่ผมบอกว่าปีหน้า
อืม เราไปลงทุนในส่วนไหนครับในพื้นที่ EC อุตภเปา
อู่ตะเภาครับอู่ตะเภาก็คือหนึ่งในโครงการจะประกอบด้วย2ส่วนนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนแรกก็คือ อาคารผู้โดยสารก็หรือ terminal นะครับ
ครับ
แล้วรัฐเขากำลังทำไอ้รันเวย์ที่2อยู่นะครับเราก็ไปทำ terminal ใหม่นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็นอกจาก อาคารผู้โดยสารแล้ว มันก็จะมีเขาเรียกว่าเมืองการบินซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ EEC นะครับ
ครับ
โครงการนี้ที่ผมบอกว่าปีหน้าน่าจะมีความสำคัญก็คือตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าทาง รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามบินเขาจะเดินหน้าต่อนะครับ
ใช่ครับ
คือ2โครงการนี้มันผูกกันอยู่
ครับ
นะครับ ในเงื่อนไขของสัญญาเราคือ มันต้องมีความชัดเจนเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญนะถ้ารถไฟความเร็วสูงไม่เดินหน้าไม่ขับเคลื่อนเนี่ยสนามบินมัน
สำคัญนะ มัน
ก็เดินต่อถูกไหมครับท่านครับ
ก็ไปเรียกว่า
ครับ
สนามบินแห่งที่3มันไม่มีอะไรเชื่อมนะ
ใช่ครับใช่
ครับ
มูลค่าการลงทุนเท่าไหร่นะครับ
ลำพัง terminal ก็ประมาณน่าจะสัก 40,000 ล้านนะครับแต่จริงๆตัวใหญ่ก็คือเมืองการบิน
ครับ อืม
เมืองการบินน่าจะหลายแสนล้านนะครับ
ครับอันนั้นก็เราก็ลงทุนด้วยเหรอครับ
ด้วยครับ
ครับ แล้วจะเริ่มสตาร์ทหรือว่ายังไง
เนี่ยเมื่อกี้ผมพูดถึงรถไฟความเร็วสูงนะครับคือในสัญญามันผูกกันอยู่
ครับ อืม
คือถ้ารถไฟความเร็วสูงมีความชัดเจนว่าเขาเดินหน้ามีแผนชัดเจนนะครับ
ครับ
ทาง EC ก็คงออกเขาเรียกว่า NTP Notice to Proceed นะครับให้กับเราเพื่อจะเริ่มเดินสัญญานะครับ
ครับ อืมเราก็รอแค่นั้นเองถูกไหมท่านครับ
รอครับแต่จริงๆและรอไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรนะฮะ
ครับ
ระหว่างที่รอเนี่ยเราก็ทำเรื่องของการเตรียมการไว้พร้อมนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบการ
อืม
เตรียมพื้นที่ต่างๆนานานะครับเมื่อไหร่ที่รัฐบาล
ครับ
ออก Notice to Proceed ให้เราเราก็เริ่มงานได้ทันทีนะครับ
ครับแล้วโครงการมันจะคาดว่ามันจะแล้วเสร็จแล้วก็ให้ประชาชนใช้บริการได้เมื่อไหร่
ก็ประมาณสัก 4-5 ปีครับ
4-5 ปีก็ไม่นานครับท่านครับ
ไม่นานนะไม่นาน
เพราะมันต้องเป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับตรงนี้
ครับผมครับผม
แล้วมันก็จะนอกจากที่เรา ประชาชนได้ใช้บริการแล้วมันยังมีการสร้างงานสร้างเศรษฐกิจด้วย
โอ้ยเยอะครับเยอะครับ
ขนาดใหญ่เลยนะครับท่านครับ
ครับผม
ครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเป็นเมกะโปรเจกต์ของทาง
ของบริษัทแล้วก็น่าจะเป็นสัมปทาน
บริษัทด้วย
น่าจะใหญ่ที่สุดของรัฐบาลเหมือนกันนะครับเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุด
ที่มีการลงทุนจริงๆนะครับท่านครับ
ครับครับครับ
นะครับไอ้ตรงนี้ที่เราทำมาแล้วแล้วก็ กำลังจะ เริ่มต้นให้มันชัดเจนขึ้นเป็นรูปธรรม
ครับผม ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าจะเป็น
เป็นความท้าทายในปี68 ที่เมื่อกี้
บริษัทที่ เป็นสิ่งที่ท้าทายของบริษัท
ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เรา
ตั้งใจมาก
มันเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานอย่างหนึ่งของประเทศนะครับเป็นสิ่งที่คุณคีรีท่านอยากจะทำนะครับ
ครับก็เป็นปีที่ท้าทาย68นะครับท่านครับ
ครับผม
นอกจากที่เราจะต้องเป็นหลักๆก็คือการพัฒนาระบบรางก็
ก็ทำอยู่นะครับแต่ก็มีเรื่องของมอเตอร์เวย์มีเรื่องของสนามบินที่กำลังจะเริ่ม
รถไฟฟ้าของเรา
นะครับ
ครับท่านครับเรากลับมาสู่ภารกิจหลักนั่นก็คือรถไฟฟ้า
ครับ
BTS นะครับ
ครับก็ยัง
ที่ขับเคลื่อนมา 25 ปีนะครับสัญญาเราทำกับ สัมปทานใช่ไหมท่านครับ
กับกทมเป็นสัมปทาน
เราทำกับกทมกรุงเทพมหานคร
มันมี 2ส่วนนะอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังคือตัวตรงกลาง23กิโลเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นสัมปทาน ส่วนต่อที่เมื่อกี้เล่ามีอยู่3ส่วนก็จะเป็นสัญญาจ้างเดินรถนะครับ
ครับ ครับในส่วนที่มันจะหมดสัญญาสัมปทานลงในปี 2572 ตรงนี้ครับท่านครับตอนนี้เราอีก5ปีเองนะ
ครับครับคือ
ถ้านับนั้นปี
ในสัญญาเนี่ยเขาระบุไว้ว่าถ้าเรามีความประสงค์นะครับ จะขอต่อสัมปทาน ก็ให้เราแจ้งกทม ไม่น้อยกว่า3ปีไม่น้อยกว่า5ปีและไม่เกิน3ปี
ครับ
ก็แปลว่าธันวาวันที่5ธันวาเนี่ยมันก็จะเหลือ5ปีใช่ไหมก็เป็นวันที่เราเริ่ม
ครับ
ที่จะ ยื่นข้อเสนอตรงนี้ได้นะครับ
เจตจำนงเราก็ต่อสัมปทานอยู่แล้วใช่ไหมท่านครับ
ต้องเรียนว่าเรามีสัญญาจ้างเดินรถอยู่ถึงปี85นะครับ
อ๋อครับ
เราก็พร้อมทุกอย่างนะครับที่จะเจรจากทมว่าจะทำแบบไหนนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ วินวินทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนกทมแล้วก็บริษัทนะครับบริษัทก็เราก็มี
ครับ ครับ
หน้าที่ต้องดูแลให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ
ครับ มันเป็นกรอบในเรื่องของระยะเวลาด้วยว่าต้อง5ปีถูกไหมท่านครับ
ถูกครับมันเพื่อให้มีเวลาที่จะสามารถปรับตัวอะไรต่ออะไรได้ทัน
ครับเราถึงจะแจ้ง ครับ
นะครับ
ทีนี้มาในส่วนของ เรื่องหนี้ซึ่งเป็นเขาเรียกมหากาพย์นะครับมีการ ติดค้างจากกรุงเทพมหานคร
จริงๆมันก็ ผูก พัวพันกับไอ้เรื่องต่อสัมปทานอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องเกิดมาตั้งแต่สมัย
ครับ
รัฐบาลก่อนหน้านู้นนะครับที่เขามีแนวคิด ที่อยากจะ คือส่วนต่อเนี่ยต้องเรียนว่า เดิมเนี่ยเป็นของรฟม.ส่วนต่อที่จากคูคตไปหมอชิด กับแบริ่งไปสมุทรปราการเนี่ย รัฐบาลสมัยนั้นก็มีนโยบาย ให้โอนกลับให้กทม.นะครับ
ครับ ครับ
เพื่อให้การเดินรถเนี่ยต่อเนื่องอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เป็นเส้นเดียวประชาชนไม่ต้องเปลี่ยนรถไม่ต้องอะไรนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้มันโอนมาปุ๊บมันก็เอาหนี้มาด้วยนะครับ ตอนนั้นรัฐบาลขณะนั้นก็อยากจะให้กทม.เนี่ย
อืม
รับหนี้ทั้งหมดไปแล้วก็เอามาเจรจากับบริษัท เพื่อเป็นสัมปทานนะครับก็มีการเจรจาจริงนะครับแต่ว่าท้ายสุดก็ไม่สำเร็จนะครับ
ครับ ครับ
ไม่สำเร็จมันก็ทำให้หนี้เนี่ย โตขึ้นเรื่อยๆเพราะกทมตอนนั้นก็คิดว่า จะมาแลกสัมปทานเขาก็ไม่ได้ชำระค่าจ้างเรานะครับ
ครับ
มันก็สั่งสมมา 4-5 ปีนะครับมันก็เป็นยอดเยอะนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา กทมก็ชำระหนี้ส่วนหนึ่งคือ ค่างานติดตั้งระบบไฟฟ้าเครื่องกล 23,000 ล้านอันนั้นก็จ่ายไปแล้วนะครับ
อันนี้ชำระเรียบร้อยแล้ว
ครับมันก็ยังมีหนี้เหลืออยู่คือหนี้ค่าจ้าง
ครับ
ที่จ้างเราเดินรถนะครับซึ่ง เขาจ่ายมานิดหน่อยที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ตรงนั้นถ้านับถึงวันนี้เนี่ยหนี้รวมทั้งก้อนนั้นทั้งหมดก็เกือบ 40,000 ล้านแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อเดือนกรกฎานะครับ ที่ผ่านมา
ครับ
ศาลก็ได้มีศาลปกครองสูงสุดนะครับ
ครับ
ก็มีคำสั่งให้กทมชำระหนี้คืออย่างนี้เวลาฟ้องเนี่ยมันต้องฟ้อง ตามรอบหนี้นะครับเราฟ้องไอ้ก้อนแรกไปก็คือณวันที่เราฟ้องน่ะคือยอดหนี้วันนั้นมันประมาณหมื่นกว่าล้านนะฮะ
ครับ
12,000นะครับ ศาลท่านก็ตัดสินว่าไอ้ก้อนเนี้ยที่เราฟ้องครั้งแรกเนี่ยให้ชำระหนี้พร้อมดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
ก็ถ้าแต่ว่าให้เวลา180วันนับจากวันที่ศาลมีคำสั่ง ก็180วันก็จะครบประมาณช่วงวันที่20กว่ามกรา
ครับ
ถ้าคิดดอกเบี้ยจนถึงวันนั้นก็ยอดนี้ก็จะประมาณ 14,000 นะครับ
14,000 ล้านนะครับท่านครับครับที่กทมจะต้องชำระให้กับทาง BTS นะครับครับภายในเดือน
ครับผม ครับครับ ปลายมกราครับ
มกราคม 68 นะครับ
ครับผม
ตามกรอบ
ครับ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 
เวลา 180 วันของศาลปกครองสูงสุดที่ตัดสินออกมา
ครับแล้วมันก็ยังมีหนี้ก้อนที่2ที่เราฟ้องไปแล้วก็ยังไม่ได้ฟ้องอีกรวมทั้งหมดเลยประมาณทัก 40,000 ล้านนะครับ
อ๋อ
ก็หวังว่าถ้าชำระก้อนแรกมาแล้วที่เหลือมันน่าจะมันสัญญาเดียวกัน
ครับ
มันก็น่าจะเหมือนกันนะครับ
ครับ นี่มันก็พอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆจากอะไรท่านครับ
ก็คือค่าจ้างเดินรถนะครับ คือเนื่องจากวันนี้กทมต้องเรียนว่าส่วนต่อเนี่ยเขาเก็บค่าโดยสาร15 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มันก็ไม่พอที่จะมา ชำระค่าใช้จ่ายมันก็พอกพูนตรงนี้มาเรื่อยนะครับ
ครับ
แล้วที่ผ่านมาเมื่อก่อนเขาให้นั่งฟรีด้วยไม่ได้เก็บค่าโดยสารนะครับมันก็ไม่มีรายได้มาจ่ายค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ ครับก็ไม่มี เงินที่จะมาชำระให้กับทาง BTS ถูกไหมครับ
ครับครับครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today สัปดาห์หน้าเรายังจะสนทนาต่อกับคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน BTS กับการขับเคลื่อนรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนเพื่อคนกรุงเทพ วันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณคุณสุรพงษ์นะครับสวัสดีครับ
รีบไปไหนอะพี่
ไปกนอ.
คืออะไรอ่ะ
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ดียังไง
เขามี one stop service แค่คิดทำธุรกิจเดินไปธุรกิจกนอ.เขาจัดให้
ยังไงอ่ะ
ก็เบ็ดเสร็จครบวงจรในที่เดียว
บะสุดยอด
กนอ.นำนิคมอุตสาหกรรมสู่มาตรฐานสากลด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืน
วันที่คุณออกไปเล่นเราจะไปพร้อมคุณ วันที่คุณออกไปทำงานแต่คุณต้องเจอกับอุปสรรคเราจะดูแลคุณ หรือวันที่คุณออกเดินทางไปกับคนที่คุณรักให้เราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ให้ทุกการเดินทางคือความสุข การทางพิเศษแห่งประเทศไทยคู่ใจผู้ใช้ทาง
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีก 8 19
มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า M4 ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน M4 ผ่านไลน์
ลงทะเบียน M-Flow แค่ add ไลน์ @M-Flow ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน 7 วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ ทางช่อง 9 MCOT HD ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต สัปดาห์หน้าเรายังจะสนทนาต่อกับคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน BTS กับการขับเคลื่อนรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนเพื่อคนกรุงเทพ วันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพลรักธรรม สวัสดีครับ